6 สิ่งต่อไปนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้มนุษย์นั้นเกิดความทุกข์ ความทุกข์คืออะไร ความทุกข์เนี่ยคือความลำบากกายลำบากใจ ไม่สบายกายไม่สบายใจ มนุษย์เราทุกคนเกิดมาเนี่ยก็ต้องพบเจอกับความทุกข์เหมือนกันทุกคน หลายคนอาจบอกว่าความทุกข์นั้นเกิดได้หลายอย่างนะ เกิดได้จากหลายทาง นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผิด เพราะว่าเราแต่ละคนนั้นก็ล้วนแต่เจอปัญหาที่แตกต่างกันออกไป ในทางพระพุทธศาสนานั้นมีสิ่งที่เรียกว่าอายตนะ6ซึ่งเป็นต้นตอสาเหตุทำให้เกิดความทุกข์ และมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ มีบ่อเกิดแห่งความทุกข์หรือสาเหตุของความทุกข์ที่เหมือนกันจาก6สิ่งดังต่อไปนี้ 1. ตาที่เราใช้มองสิ่งต่างๆ แล้วเราก็เห็นว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่สวยงาม สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่น่าพอใจ แต่ว่าเมื่อตาของเราเนี่ยมองไปเห็นสิ่งที่มันไม่สวยงาม สิ่งที่เราไม่ชอบ อย่างเช่น เราเดินไปในบนถนน บางคนก็เห็นว่าคนคนนี้หน้าตาไม่สวยไม่หล่อเลย คนคนนั้นผิวไม่สวยงามเลย สถานที่แห่งนี้น่ากลัวมาก สายตาของเราที่ไปกระทบเห็นกับสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันก็จะนำพาความทุกข์มาให้กับเรา คือฉันอยากจะเลือกมองแต่สิ่งที่สวยงาม สิ่งที่มันน่าอยู่ สิ่งที่มันควรจะเป็น สิ่งที่ใจฉันชอบก็พอ และจะพยายามผลักดันหรือว่าหลีกเลี่ยงที่จะมองเห็นสิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัว สิ่งที่ตนเองไม่รักไม่พอใจ หรือแม้กระทั่งหน้าตาของคนที่เราไม่ชอบ เมื่อเราเห็นนั้นเราก็ไม่ชอบใจไม่พอใจเป็นทุกข์แล้ว นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมตาของเรานั้นเป็นสาเหตุที่นำความทุกข์มาให้ได้ 2. หูของเราเนี่ยใช้ฟังเสียง ไม่ว่าจะเป็นเสียงดนตรี เสียงธรรมชาติ เสียงสัตว์ เสียงรถ เสียงของคนที่เรากำลังคุยด้วย และเมื่อไหร่ก็ตามที่หูของเราเนี่ยไปได้ยินคนนินทาถึงเราในทางที่ไม่ดี หรือได้ยินเสียงคนอื่นด่าเราว่าเราก็จะทำให้เรานั้นเป็นทุกข์ ทำให้เรานั้นไม่สุขใจร้อนรน หรือแม้กระทั่งไม่ได้ว่าที่ตัวเราโดยตรง เราได้ยินคนที่เรารักเนี่ยโดนคนอื่นด่าว่าหรือนินทาเนี่ยเราก็จะเกิดความโกรธขึ้นมาทันที อยากจะเดินเข้าไปหาคนคนนั้นแล้วถามว่าทำไมเธอถึงด่าว่าฉันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ในทางที่ไม่ดี นี่ก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมหูของเรานั้นทำให้เรานั้นเป็นทุกข์ได้ 3. จมูกของเราที่ใช้ดมกลิ่นหรือว่าสัมผัสกลิ่นเนี่ยเป็นอีกทางหนึ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์ได้เช่นเดียวกัน ปกติแล้วเราก็มักจะชอบดมในกลิ่นที่มันหอมกลิ่นที่เราชอบพอใจ แต่เมื่อใดก็ตามที่เราได้กลิ่นเน่าเสีย เราได้กลิ่นเหม็น ยกตัวอย่างเช่นกลิ่นปัสสาวะหรืออุจจาระของเราเองเนี่ยเราเองก็ไม่ได้ชอบกลิ่นนั้นแล้ว หรือบางครั้งเนี่ยมีคนที่กลิ่นตัวแรงมากมาอยู่ใกล้ๆเรา เราก็จะคิดทันทีเลยว่าคนคนนั้นไม่ดูแลตัวเองสกปรกนำกลิ่นเหม็นมาให้กับคนอื่น เมื่อจมูกของเราได้กลิ่นพวกนี้แล้วเนี่ยก็จะทำให้เรานั้นเกิดความทุกข์เกิดความไม่พอใจ 4. ลิ้นของคนเราเนี่ยที่ใช้สัมผัสรสชาติ แน่นอนว่าเมื่อเราได้สัมผัสกับสิ่งที่มันอร่อย หรือว่าสิ่งที่เราชอบนั้น เราก็จะชอบพอใจหรือว่ามีความสุข แต่เมื่อใดก็ตามที่ลิ้นของเรานั้นไปสัมผัสกับรสอาจจะเผ็ดอาจจะเค็มเกินไป หรือว่าอาจจะขม หรือว่าไม่มีรสชาติจืดชืด นั่นก็ทำให้เรานั้นไม่ชอบพอใจ เราอยากจะหลีกเลี่ยง เราไม่อยากกินสิ่งนั้น ก็ทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาได้ เช่นเหมือนตอนเราเป็นเด็กเมื่อหมอให้เราทานยา ยานั้นมักจะมีรสชาติที่มันขม ฉะนั้นเราจึงไม่ชอบรสชาติขม จึงไม่อยากจะกินยาทำให้เรานั้นลำบากใจทุกครั้งที่จะต้องกินยาเข้าไป เพราะว่ายานั้นมีรสชาติที่มันขมมาก นั่นก็ทำให้เราเกิดความทุกข์ได้ 5. ร่างกายของเรานั้นก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ได้เช่นเดียวกัน เป็นปกติของคนทุกคนที่อยากมีร่างกายที่ดูดี ดูสวย ดูหล่อ ดูงาม สุขภาพดี หุ่นดีเหมือนกันทั้งนั้น เมื่อเราเห็นร่างกายของคนอื่นนั้นดูดี ดูสวย ดูงาม หุ่นดี เราก็อยากจะมีร่างกายเป็นเช่นนั้น หรือร่างกายของตัวเราเองนั้นอ้วน ร่างกายของเราผอมเกินไป ร่างกายของเราเหมือนคนมีโรคเลย ผิวของเราดูไม่สวยงามไม่เรียบเนียน นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมร่างกายของคนเรานั้นนำพาความทุกข์มาให้กับเราได้เช่นเดียวกัน และข้อสุดท้ายข้อที่6ก็คือใจของคนเรา ใจของคนเราเนี่ยก็ทำให้เราเป็นทุกข์ได้เช่นเดียวกัน ใจของเรานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก มันสามารถทำให้เรามีความสุข แต่มันก็สามารถทำให้เรามีความทุกข์ได้มากเช่นเดียวกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตั้งความหวังไว้ หรือว่าเราอยากจะได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาครอบครอง แต่เมื่อเราทำไม่ได้ หรือว่าเราไม่ได้สิ่งนั้นมา ใจของเราก็เป็นทุกข์ใจของเรามันก็กระวนกระวายที่จะแสวงหาสิ่งนั้นมาให้ได้ หรือแม้ในบางครั้งเนี่ยที่เราอยู่กับตัวเองเฉยๆใจของเรานั้นก็นำพาเราไปในห้วงของอดีต หรือว่าคิดไปถึงในเรื่องของอนาคตทำให้เราเกิดความวิตกเกิดความหวาดกลัวได้ หรือบางคนนั้นก็คิดน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมฉันไม่ไปเกิดเป็นคนนั้นทำไมฉันไม่เกิดเป็นลูกคนนี้ทำไมฉันทำสิ่งนั้นไม่ได้เหมือนกับคนนั้นทำไมฉันไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้เหมือนกับคนนี้ทำให้เรานั้น คิดไปต่างๆนานาทำให้ใจของเรานั้นเป็นทุกข์ความทุกข์นั้นเป็นเรื่องปกติของธรรมชาติถ้าเราทำความรู้จักและเข้าใจมันและรู้จักมองความทุกข์ให้เป็นสุดท้ายแล้วเราก็จะมองเห็นความจริงว่าความทุกข์นั้นเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งที่มากระทบกับจิตใจของเราเพียงเพราะเราไปยึดติดกับสิ่งสิ่งหนึ่งเอาไว้และไม่ยอมปล่อยมันเสียทีและวิธีที่จะป้องกันไม่ให้ความทุกข์เข้ามาหาเราได้นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าสติ สตินั้นคือความรู้สึกตัว ความรู้สึกอยู่กับปัจจุบันอยู่เสมอ เมื่อเราใช้สติในการเฝ้าระวังไม่ให้เกิดความทุกข์จากอายตนะทั้ง6ก็จะทำให้ความทุกข์ในชีวิตของเรานั้นเบาบางลง และเมื่อฝึกสติมากๆจนเชี่ยวชาญ ก็จะทำให้รู้แจ้งจนสามารถกำจัดความทุกข์ให้หมดสิ้นไปได้ ถ้าชอบคลิปธรรมะสาระดีๆ เข้าไปกดติดตามได้ที่ Facebook Page พระอาทิตย์ ธัมมภาณี และกดติดตาม Subscribe ในช่อง YouTube สังฆทานฟิล์มกันด้วยนะ ขอเจริญพร